สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับทาง ดงลำดวนฟาร์มจะสิมาลงคลิปต่อเนื่องกับคลิปก่อนนะครับเนาะ อาจารย์ดลเพิ่นสิมาบอกแนะนำ วิธี เลี้ยงอึ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ที่ลูกค้าซื้อไป แล้วบ่ได้จักวิธีเลี้ยงอยู่ เอามาเบิ่งนำเพิ่นเลยครับเพิ่นสิบอกจังได อ้าวอาจารย์เฮ็ดจังได
นะครับ <coughs> เริ่มแรกซื้อไปบางคนมันซื้อไปแล้ว มันเอาไปปล่อยลงน้ำ
อ๋อเอาไปเลี้ยงในน้ำมันเถอะ
แม่คืออึ่งพ่อแม่พันธุ์นี่บ่ต้องเอาลงน้ำนะครับ เอาปล่อยลงดินเลยบ่อนี่บ่ต้องมีน้ำ นี่ครับเบิ่งบอกวิธีมันอยู่อึ่งไงอึ่ง
ธรรมศาสตร์มันจะอยู่แห่งๆอยู่น้ำดินจังซี่เนาะ
แม่นมันอยู่ในดินนี่ครับ
ดินซุ่มๆแน่นี่เนาะ
อุ้ยตับบ่จัง
นี่ครับนี่ครับนี่
นี่นะครับพ่อแม่พันธุ์มันจะอยู่แบบนี้ บางคนมันเสียไปแล้ว เพิ่นเอาไปที่ลงน้ำ บางคนก็ไปไว้คืออึ่งหน่อยมันก็บ่ได้มันต้องอยู่ในดินแต่ว่าบ่ต้องให้หยังมันกินได้แล้วครับเลย คืออึ่งพ่อแม่พันธุ์นี่มันจะบ่กินหยังอยู่แล้ว ไข่บ่นี่ โอ้ยไข่มันออก
เอาอยู่ในบ่อนี่ทั่วเลยบ่ครับนี่
ตัวแล้วอยู่นี่
บ่เหยียบมันหรอบ่นะ
อยู่นี่มีอยู่นี่ก็มีครับ
โอ้
200ประมาณ200ตัวอยู่นี่
อันนี้พ่อแม่พันธุ์จะเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์ต่อไปเนาะ
พวกนี้จะบ่ขาย เพื่อนนี่ครับสำหรับเพื่อนนี่ของผมมันปูผ้าว่านินผ้าป้ายเก่า กันอึ่งลง
ปูไว้นะครับ
เลิกลงหลอดนี้
อ๋อมันลงเลิกบ่
เวลาแรงมันลงเลยครับ
อ๋อต้องกันไว้เนาะ
ถ้าวิธีนี้ อึ่งจะอยู่ได้ฮอดปีหน้าครับนี่ บ่มีตายบ่มีจอย ถ้าดิน ประมาณ30 20 30เซน นี่ครับมีบ่เดินนี่
โอ้นี่
นี่นะครับพอให้พันรูปต่อไป บ่อนะครับบ่ต้องติดขอบอึ่งใหญ่จะบ่ปีนครับ สูง3เซน3ก้อนพอ
เพราะว่าส่วนใหญ่เพิ่นสิอยู่ในดินเนาะ
แม่น
เพิ่นสิบ่ขึ้นมา
บ่ต้องย้านมันบ่ได้กินน้ำ บ่ต้องมีน้ำนะครับบ่อึ่ง
แล้วยามฝนตกเพิ่นบ่ออกบ่
บ่ออกครับ น้ำมันซึมได้เพราะว่า ผมเจาะผาไว้อยู่ บ่มีตะไคร่น้ำขัง เดี๋ยวครับมีบ่เดี๋ยวนี้ มันจะฟังตัว
เอาผ้าปูทั้งลุม เลิกปานใดเอาปูไว้เลิกปานใด
นี้ผมใส่25เซนหมดแล้วเกือบ30
อ๋อขุดลงไปเอาผ้าปูซะก่อนแล้วเอาดินใส่เนาะ
นั่น นี่บ่เดี๋ยวนี้ ถ้าไปปล่อยลงน้ำโลดอึ่งมันบ่อยู่น้ำครับมันอยู่น้ำเวลา ไข่เทื่อเดียว
อ๋อแสดงว่าลูกค้าผู้ลางคนมันซื้อไปเพิ่นเอาไปขังใส่น้ำไว้
แม่นบางคนขังซื้อบ่คือสมบ่ลูกมันก็บ่อยู่คือกันมันก็ตาย
อ๋อครับครับ
ลูกค้าเจอปัญหาคืออึ่งตายเป็นหยังคือตายครับตัวใหญ่ตายเพราะว่า มันจะบ่กินอาหารครับอึ่งใหญ่นี่ จะบ่กินปลวกบ่กินหยัง
ครับ
มันจะฝังตัวในดินอย่างเดียว ซื้อไปแล้วบ่ต้องให้อาหารเลย
เพราะว่าธรรมชาติของอึ่งสิบ่ค่อยมักอยู่น้ำเนาะ
บ่อยู่น้ำนะครับ บ่ต้องย้านกินนะค้างไว้
แต่ว่าแห้งหลายก็บ่ดีเดะ
แม่นค้างไว้ข้ามปีได้เลยนี่ นี่ปีที่แล้วผมค้างไว้ 7-8 เดือน บ่ได้ให้หยังยังคือเก่า
อืม
มันจะซับเลยเดี๋ยวนั่น
อึ่งมันนี่อายุหลายปานใดแล้วครับนี่
อึ่งนี่เป็นอึ่ง ก็ได้ขวบแล้วครับปีหนึ่งแล้ว
อ๋อ พร้อมสิเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้ว
พร้อมแล้วมีไข่แล้วเด้นี่ นี่เบิ่ง
นี่แหละเด้อครับเด้อลูกค้าเด้อครับเด้อที่ซื้ออึ่งจากเพิ่นไปนะครับ บ่แนะนำว่าให้เอาไปแช่น้ำนะครับให้เอาลงบ่อดินแนวนี้แหละ
บ่ต้อง อุ้ยซับ ดินต้องซุ่มขนาดนี้นะครับ
นะครับบ่ต้องย้านอึ่งนี้นะครับมันบ่ไปไสเนาะ
อึ่งบ่นี่จะบ่ปีน
ไข่นะครับไข่นะ
อุ้ย
หลายปานใดก็อยู่นี่200
200นี่ไข่เต็มท้องเลย
เบิ่งไข่พี่น้อง
มันนี่ไข่เลยนี่ถ้าฝนตกมานี่ไข่เลยเด้นี่
ถ้าเราบ่ต้องแยกตัวผู้ตัวแม่แม่นบ่
บ่ครับมันบ่คือกบ เอาไว้นำกันเลย นี่
ถึงเวลาเพิ่นก็สิ
มันจะลงถึงผาพอดีบ่ นี่
ทั้งดุมมีผาเด้อพี่น้องเด้อ
มันลง มันไปบ่ได้เด้บัดนี้
แม่นปลูกกันไว้ให้เพิ่นอยู่ส่ำนี้บ่ให้เพิ่นอยู่เลิก
ตาเลี้ยงธรรมชาติธรรมชาติหลายๆบ่ต้องปูปล่อยเลยก็ได้ นี่เบิดเด้นี่
นี่ประมาณ200เนาะ
แม่นเอาไว้แค่200มันอยู่นอกก็มีต่างหากมันอยู่นอกหลายไผหลายพันคู่ด้วยนะ
อ๋ออยู่ตามพื้นที่นี่เห็นบ่นี่
แม่นพันกว่าบริเวณนี่มีเบิด นี่ก็ไข่เด้นี่ นี่ไข่ครับ แม่นเบิดเลยโอ้เดี๋ยวนี้แฮ่งไข่ใหญ่
เราบ่ต้องให้อาหารบ่ครับคือไงนี่
บ่ให้หยังเลย
โอ้ปล่อยไปซื่อนี่
มันจะบ่ขึ้นแม่น ถ้ามันจะไข่มันจะขึ้นมาเองมัน นี่
โอ้เบิ่งพี่น้องนี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่นี่
โอ้ยซับ นี่ครับมันจะอยู่ในแบบนี้ละ บางคนเพิ่นเอาไปปล่อยคืออึ่งหน่อยเอาอาหารให้มันกิน <laughs> มันบ่กินอาหารนะครับบ่ต้องให้หยังมันเลย
รับรองบ่ตายเนาะ
บ่ตายครับขังได้เป็นปีเลยปีหน้าครับ นี่ล่ะปีหน้าที่ไข่เอาพวกนี้ล่ะครับลง เฮ็ดพ่อแม่พันธุ์
ปีหน้าก็ยังเป็นอึ่งคือเก่า
ปีหน้าเป็นพ่อแม่พันธุ์เลย อึ่งบ่เป็นกบ <laughs> มีเบิดเด้นี่
ทางผลก็มีเบิดนะครับเนาะ
นี่มี
ครับ
มีตัวอะไรยินแถวนี้ก็มีบัดนี้ นี่ตัวนี้ไข่โอ้ยไข่ออกแล้ว ตัวนี้ไข่เกลียแล้วฝนตกมาแมลงพอได้เด้นี่ โอ้ยสับ นี่ทั่วเลยแบบนี้ครับนี่ทั่วไปเลย
นะครับนี่ก็เป็นวิธีนะครับ ที่จะบอกลูกค้าที่ซื้อ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากเพิ่นไปเนาะครับเนาะ ให้เฮ็ดแนวนี้นะครับบ่ต้องเฮ็ดหยังหลาย
บ่ต้องไปใส่ใจเรื่องอาหารมันเลย
ครับบ่ต้องย้านมันแห้ง
บ่ต้องเปิดไฟบ่ต้อง ให้ปวกบ่ต้องให้หยังเลย บางคนเพิ่นย้านปวกเพิ่นย้านอึ่งบ่ได้กิน เพิ่นก็ เอาปวกไปปล่อยมันบ่กินอยู่แล้ว ลงลึกกระจัง จานซับเลย
แก่นปานนี้ก็ลงได้เนาะ
ดินแก่นก็ลงได้ว่าแต่ดิน ว่าแต่มันซุ่ม อึ่ง
อะไรจะไปเฮ็ดมัน
หุ่มเลย สรุป
มี เท่านี้บ่ที่แนะนำพี่น้อง
นี่ครับบ่อแม่พันธุ์บ่ต้องเฮ็ดสูงเฮ็ดซับมันก็บ่อนี่บ่อหน่อยติดตามก่อนก็พอ
เอา แค่นี้เนาะครับเนาะ
ฝนตกบ่ปีน น้ำบ่ใต้ผาต้องเจาะน้ำบ่ให้น้ำขังครับ
อ๋อผ้าปูเดือต้องเจาะครับ
เจาะ
เจาะเป็นหูไว้เนาะ
อันนี้น้ำขังปั๊บก็ซึมลงละลงล่าง
ตัวนี้บ่ต้องปกบ่ต้องกันฝนแม่นบ่นี่
บ่ต้องกันฝน
อ๋อพอมันตกมามันก็ซึมลงไปดินเนาะ
บ่ต้องติดขอบบ่ต้องติดหยังเลย
ครับผมสำหรับคลิปนี้กะเพิ่นมาแนะนำแค่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อึ่งการเลี้ยง
ครั้งไหนเป็นปีแล้ว
แม่นครับการเก็บพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อึ่งนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้
ครั้งไหน
เอาไว้ส่ำนี้นะครับบ่เอาไว้หลาย เดี๋ยวมีคลิปต่อไปมีแนวใหม่ๆก็สิมา แนะนำพี่น้องคือเก่าหั่นล่ะ สุดท้ายนะครับ ถ้ามักคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้คือเก่าเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนอาจารย์อดุลครับผมก็สวัสดี คือเก่าครับสวัสดีครับ